10 อันดับการ duel สุดเศร้าในเรื่อง Yugi GX หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมมาเริ่มที่อันดับที่ 10 นะผมฉากนี้นะเป็นฉากที่เอ็ดและก็ฮาร์มอนนะต้องมาต่อสู้กันนั่นเองสาเหตุของการต่อสู้ครั้งนี้นะก็คือฮาร์มอนนะผมจำเป็นต้องการที่จะคืนชีพให้เอ็กโซเดียนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการคืนชีพให้เอ็กโซเดียนะผมคือต้องใช้ตัวสังเวยนะครับเป็นมนุษย์เป็นๆหนึ่งคนนะครับซึ่งฮาร์มอนก็จะใช้เอ็กโคนะฮะผู้ที่เป็นเหมือนหญิงสาวเพื่อนสมัยเด็กของเขานะครับแต่ปรากฏว่าเอ็ดฟินิกไม่ยอมนะฮะเห็นฮาร์มอนกำลังจะทำเรื่องไม่ดีนะผมตัวเองจึงเข้าขวางนะครับเรียกได้ว่าเอสเนี่ยเป็นพระเอกกันเลยทีเดียวนะฮะและจากนั้นทั้งคู่ก็ duel กันนะครับผมซึ่งหลังจากที่ duel ไป duel มานะครับเอ็กโคก็ได้บอกกับเอสนะฮะว่าถ้าเกิดฮาร์มอนจะใช้ตัวเองเป็นเครื่องสังเวยนะผมตัวเอ็กโคเองก็จะยอมนะฮะเพราะว่าเขานะอยากทำอะไรเพื่อฮาร์มอนนะฮะแล้วก็อยากให้ฮาร์มอนเนี่ยผมเป็นราชาของโลกนี้ให้ได้ ซึ่งตอนนั้นเอ็กก็พยายามจะไม่ยอมรับนะฮะแล้วก็จะเอาชนะฮาร์มอนให้ได้นะฮะเพื่อจะช่วยเอ็กโคให้ได้นั่นเองแต่ปรากฏแล้วนะครับในที่สุดนะครับผมฮาร์มอนก็สามารถคืนชีพให้เอ็กโซเดียได้สำเร็จนะครับแม้แต่บูดีของเอสฟินิกนะผมก็ไม่สามารถสู้เอ็กโซเดียได้นั่นเองจึงทำให้เอสฟินิกนะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หมดรูปไปเลยฉากต่อไปนะผมฉากที่9นะครับฉากนี้นะผมเป็นฉากที่ไคเซอร์เรียวนะครับกำลังจะทำการ duel จบการศึกษานะครับซึ่งอาจารย์โคนอสนะผมก็ให้สั่งนะครับว่าให้หาคู่ต่อสู้มา1คนนะครับในการทำการ duel จบการศึกษานั่นเองซึ่งไคเซอร์นะผมก็เลือกเป็นยูกิจูไดนะครับซึ่งก็ทำเอาจูไดตกใจกันเลยทีเดียวนะผมและเมื่อเวลามาถึงนะครับทั้งคู่ก็ได้เริ่มต่อสู้กันนะฮะแต่เหมือนว่าครั้งนี้นะผมจูไดจะแปลกไปนะครับเพราะว่าสีหน้านะผมเคร่งเครียดเลยไม่เหมือนจูไดคนปกตินะครับที่จะสนุกกับการ duel นะครับและจากนั้นนะไคเซอร์ก็คอยพูดดึงสติจูไดนะผมจนทำให้จูไดนะครับในที่สุดเนี่ยก็สามารถกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมนะครับและจากนั้นก็เกิดการกินข้าวระหว่าง duel นะฮะว่าจูไดได้บอกนะผมว่าเขานะใช้สมองจนหิวไปหมดแล้วนะฮะโดยที่ไคเซอร์ก็ไม่ว่าอะไรนะผมจนทำให้จูไดนะผมสามารถกินข้าวได้ระหว่าง duel นั่นเองหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับจูไดก็กลับมา duel ต่อนะครับและผลสรุปนะครับในตอนสุดท้ายนะจูไดก็ได้ควัก monster ตัวเก่งออกมานะครับนั่นก็คือ Elemental Hero Shining Fair Wingman นั่นเองและแน่นอนนะครับในฝั่งของไคเซอร์นะผมก็กลายเป็น Cyber End Dragon นะครับซึ่งพลังของทั้งคู่เนี่ยหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเป็นฝ่ายจูไดนะครับที่พลังน้อยกว่านะฮะแต่ว่าจูไดก็ไม่ยอมแพ้นะผมเปิดการ์ด Final Fusion นะครับเป็นการที่จะทำความเสียหายใส่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะผมตามพลังโจมตีของ monster fusion ของตัวเองเลยนะครับและจากนั้นนะไคเซอร์ก็ได้อวยพรให้จูไดนะผมก่อนที่เกมจะจบนะฮะว่าจูไดนะผมเป็นไปได้ที่สามารถไร้ขีดจำกัดนะฮะซึ่งคำพูดนี้นะเป็นคำพูดที่เรียกได้ว่าเรียกน้ำตากันเลยทีเดียวนะครับผมและจากนั้นทั้งคู่ก็เสมอกันไป แล้วมาถึงฉากที่8นะผมฉากนี้นะผมเป็นฉากที่ไฮยาโตะนะผมส่งการ์ดนะครับไปยังบริษัท Industrial Illusion นะครับผมเป็นการ์ดที่ตัวเองดีไซน์ขึ้นมาเองนะผมแล้วปรากฏว่าการ์ดนี้นะครับได้รับรางวัลจากประธานเปกาซัสด้วยนะผมประธานเปกาซัสบอกว่าเป็นการ์ดที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะดีไซน์นี่สวยงามมากเลยแล้วประธานเปกาซัสยังเสนออีกนะว่าถ้าเกิดไฮยาโตะนะผมอยากมาทำงานที่บริษัท Industrial ก็สามารถมาได้นะครับซึ่งครูใหญ่ซาเมจิมะนะผมก็เสนอชื่อไฮยาโตะไปนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะผมอาจารย์โคนอยก็มาเบรกเอาไว้นะครับพร้อมกับบอกว่าถ้าเกิดอยากทำงานที่บริษัท Industrial นะผมต้องมา duel ชนะเขาให้ได้ก่อนนะฮะนี่ถือว่าเป็นบททดสอบสุดท้ายนะผมในการเข้าไปทำงานต่อที่บริษัท Industrial ของไฮยาโตะเลยนะครับผมซึ่งไฮยาโตะก็รับคำท้านะครับแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ duel กันแต่ว่าตัวไฮยาโตะเองเนี่ยผมมีความสับสนนะครับแล้วก็ duel อย่างไม่เต็มที่นะผมเพราะว่าในใจนะเกิดการลังเลนะครับเหมือนกับว่าตัวเองนะผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ แต่ว่าด้วยกำลังใจจากทุกคนเนี่ยผมจนทำให้ฮายาโตะนะผมยอมรับในตัวเองนะผมแล้วก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับจนในตอนสุดท้ายนะก็ได้เชิญสุดยอด monster นะผมที่เป็นการฟิวชั่นระหว่างจิงโจ้นะครับแล้วก็เดโคอาล่านั่นเองเรียกได้ว่าเป็น monster ที่แกร่งที่สุดของฮายาโตะเลยนะครับและในขณะที่กำลังจะชนะนะครับแต่ว่าอาจารย์โคนอสก็ไม่ยอมแพ้นะผมถึงแม้ว่าในใจอาจารย์โคนอสนะครับอยากจะแพ้ยังไงนะแต่ว่าไม่ควรเอาความรู้สึกส่วนตัวนะผมมาลงในการ duel นะฮะอาจารย์โคนอสนะผมจึงได้ใช้การ์ดปลด limiter นะจนทำให้แอนติเกียโกเลมนะมีพลังมากกว่านะฮะและในที่สุดนะผมฮายาโตะก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับแต่ถึงจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับอาจารย์โคนอสก็ยอมรับแล้วนะครับยอมรับในตัวฮายาโตะนะผมพร้อมกับบอกนะให้ฮายาโตะนะไปทำงานที่บริษัท Industrial Illusion ได้นะครับซึ่งฮายาโตะก็ดีใจนะผมจะร้องไห้เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะผมที่สามารถเรียกน้ำตาได้ไม่รู้ว่าเรียกน้ำตาคนดูได้หรือเปล่านะฮะแต่เรียกน้ำตาฮายาโตะได้แน่นอนและฉากต่อมานะผมฉากที่7นะครับฉากนี้นะผมเป็นฉากที่จูไดนะพยายามจะดึงสติให้กับอาสึกะนะครับเพราะว่าอาสึกะนะครับผมถูกสมาคมแห่งแสงนะครับที่มีผู้นำโดยไซโอทาคุมะนะครับล้างสมองนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่จะให้อาสึกะนะผมกลับมามีสตินะครับแล้วก็กลับกลายเป็นคนเดิมนะครับซึ่งจูไดต้องเอาชนะให้ได้นะครับแต่ว่าสมาคมแห่งแสงนะครับก็จัด deck ให้กับอาสึกะนะครับผมเป็น deck ที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับซึ่ง S Monster ของ deck นะผมก็คือ Blue Eyes White Dragon นั่นเองเรียกได้ว่ามีพลังเกือบจะเท่า Blue Eyes White Dragon เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีการ์ดอื่นๆอีกมากมายนะครับที่สมาคมแห่งแสงนะผมมอบให้อาสึกะนะครับเช่นการผ้าคลุมหน้าสีขาวนะครับซึ่งก็ทำให้จูไดนะผมตกที่นั่งลำบากอย่างมากเลยแต่ว่าจูไดนะครับก็ได้รับกำลังใจจากฟูบุกิและก็มันโจเมะนะครับโดยทั้งสองคนนั้นนะครับก็ได้ให้การ์ดที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะผมให้กับจูไดในการ duel ครั้งนี้ด้วยแล้วก็ผสมกับ skill เวทของจูไดนะผมจนในที่สุดนะก็สามารถเรียกแฟนเนออสออกมาได้นะครับแล้วก็พลังไฟของแฟนเนออสนะครับและด้วยความร้อนแรงของทุกคนเนี่ยผมก็ทำให้หัวใจที่เยือกแข็งของอสึกะนะผมละลายลงจนได้นะครับและจากนั้นอสึกะก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วจากนั้นก็กลับมาเป็นคนเดิมปกตินะครับผมซึ่งก็เป็นฉากที่ค่อนข้างซึ้งอย่างมากเลยนะครับฉากนี้และมาถึงฉากที่6นะครับผมฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ทุกคนเนี่ยผมเกิดปัญหานะครับเพราะว่าอาจารย์โคนอสเนี่ยไม่ยอมเซ็นหน่วยกิตให้ซึ่งถ้าอาจารย์โคนอสไม่เซ็นเนี่ยผมพวกนี้นะครับก็จะไม่จบนั่นเองซึ่งรวมถึงพวกจูไดด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็รวมตัวประท้วงอาจารย์โคนอสนะครับว่าทำไมอาจารย์โคนอสไม่ยอมเซ็นหน่วยกิตให้นะครับแต่ว่าอาจารย์โคนอสก็ไม่พูดอะไรนะครับผมแบบพยายามหลบหน้าหลบตาตลอดเลยจนในที่สุดนะครับจูไดก็เสนอวิธีแก้ปัญหานะคือให้อาจารย์โคนอสนะมา duel กับตัวเองนั่นเองแล้วถ้าเกิดจูไดชนะนะต้องเซ็นหน่วยกิตให้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจูไดแพ้นะครับทุกคนอาจจะเรียนไม่จบกันเลยทีเดียวและจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ duel กันซึ่งพอ duel ไป duel มานะครับอาจารย์โคนอสก็เผยความลับนะครับที่เขาไม่เซ็นหน่วยกิตนะครับผมเพราะเขาไม่อยากให้นักเรียนจบนั่นเองซึ่งก็ทำเอาทุกคนนะตกใจตะลึงกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าก็มีบางคนเห็นด้วยนะครับที่ไม่อยากจบนะฮะแล้วก็คิดว่าอาจารย์โคนอสทำถูกแล้วนะฮะแต่ก็มีบางพวกแล้วผมไม่เห็นด้วยเหมือนกันซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับก็ต่างเชียร์อาจารย์โคนอสแล้วก็จูไดนะครับซึ่งในการ duel ครั้งนี้นะผมอาจารย์โคนอสก็ใส่เต็ม max เลยนะครับเรียก Ultimate Golem ออกมานะครับซึ่งทำให้จูไดนะผมลำบากกว่าการ duel ครั้งแรกกับอาจารย์โคนอสมากเลยนะครับแต่ว่าในตอนสุดท้ายนะผมจูไดก็ใช้แผนเดิมนะฮะในการเรียกเฟวิงแมนออกมานะผมแล้วก็บวกกับเวสฟิลสกายสแคปเปอร์นะผมจะทำให้จูไดนะครับชนะอาจารย์โคนอสได้ เรียกได้ว่าเหมือนตอนสอบเข้าเลยนะครับและจากนั้นนะครับอาจารย์โคนก็ได้เข้าใจนะครับว่าให้ทุกคนนะครับทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จเนี่ยเรียกได้ว่าฉากนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่สามารถเรียกน้ำตาได้เลยนั่นเองและมาถึงฉากที่5นะผมฉากนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฉากที่เป็นตำนานอย่างมากเลยนะครับก็คือฉากที่เฮลไคเซอร์นะผมใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับในการ duel กับโยฮันนะครับที่ยูเบลเข้าสิงอยู่นั่นเองซึ่งจุดมุ่งหมายในการ duel ของไคเซอร์ในครั้งนี้นะครับก็คือให้วิญญาณร้ายที่สิงโยฮันอยู่นะครับตายไปพร้อมกับเขาด้วยเพราะว่าร่างกายของไคเซอร์เองก็ค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วนะครับและนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็คือทำให้จูไดนะผมตาสว่างอีกครั้งนะเพราะว่าในตอนนี้นะครับจูไดเพิ่งฟื้นจากการเป็นฮาโอนะครับผมก็เลยทำให้จูไดนะไม่มีกระจิกกระใจในการ duel นั่นเองแต่ว่าไคเซอร์นะครับก็จะทำให้จูไดเห็นนะฮะแล้วก็อยากให้จูไดนะผมกลับมาต่อสู้อีกครั้งนะครับซึ่งในที่สุดนะครับสองคนนี้ก็ต่อสู้กันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างสุดยอดมังกรนะครับแล้วก็สุดยอดเครื่องจักรเลยนั่นเองระหว่าง Rainbow Dark Dragon นะแล้วก็ Cyber End Dragon นั่นเองนะครับผมซึ่งในตอนสุดท้ายนะครับไคเซอร์ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับก่อนที่หัวใจตัวเองจะหยุดเต้นนะครับผมโดยการทำให้ไซเบอร์เอ็นนะครับเจิดจรัสซึ่งในตอนนั้นนะครับไซเบอร์เอ็นนะครับผมมีพลังถึง 16,000 กันเลยทีเดียวจูไดที่เห็นไซเบอร์เอ็นที่กำลังเจิดจรัสอยู่นั้นนะครับก็ทำให้จูไดนะผมคิดได้นะครับแล้วก็กลับมาต่อสู้อีกครั้งนะครับแต่ด้วยความเสี่ยงของ Power Ball นะครับก็ทำให้ไคเซอร์นะผมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับเหล่าพรรคพวกของไคเซอร์นะครับแล้วก็มารุฟูจิโชนะครับซึ่งเป็นน้องชายของไคเซอร์นะครับทุกคนต่างร้องไห้เสียใจอย่างมากเลยนะฮะแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกยินดีนะผมที่ไคเซอร์นะไม่ได้เสียสละชีวิตฟรีๆนะครับอย่างน้อยก็ทำให้จูไดเห็นนะครับความเจิดจรัสในการ duel นะครับผมเรียกได้ว่าฉากนี้นะเป็นฉากที่โคตรซึ้งอย่างมากเลยนะฮะแล้วมาถึงอันดับที่4นะผมฉากนี้นะเป็นฉากที่จูไดแล้วก็เพื่อนๆนะผมตามไปช่วยโยฮันนะครับที่โลกต่างมิติอีกครั้งนะครับที่โดนยูเบลจับตัวไปนะครับผมและในตอนนี้นะเพื่อนจูไดทั้ง4คนนะผมนั่นก็คืออสุกะมันโจเมะฟูบุกิแล้วก็เคนซันนะผมถูกจับตัวไปนะครับเพื่อที่จะเป็นเครื่องสังเวยนะครับผมให้การซูเปอร์ฟิวชั่นนะครับซึ่งทุกคนที่ถูกจับตัวไปนะก็ถูก mark สัญลักษณ์ไว้ด้วยนะฮะสัญลักษณ์พวกนั้นนะก็ทำให้ทุกคนนะผมเกลียดจูไดมากยิ่งขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันนะครับจูไดก็ต้อง duel กับบรอนนะฮะเป็นอัศวินโลกมืดนะผมที่จะคืนชีพให้กับการซูเปอร์ฟิวชั่นนะครับซึ่งในระหว่างที่ duel อยู่นั้นนะครับเพื่อนของจูไดที่ถูกจับตัวไปนะครับร่างกายก็สลายไปทีละคนเลยนะครับผมจนทำให้จูไดนะครับจิตตกกันเลยทีเดียวนะซึ่งฉากนี้นะเป็นฉากที่ดราม่าอย่างมากเลยนะแล้วก็ค่อนข้างจะเศร้ากันเลยทีเดียวแต่ว่าจูไดก็สามารถเอาชนะบอลมาได้นะครับและหลังจากการ duel ครั้งนี้เสร็จนะครับจูไดก็ได้กลายเป็นฮาโอนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นฉากที่โคตรดราม่าเลยนะครับฉากนี้และมาถึงอันดับที่3นะผมฉากนี้นะเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ต่อจากอันดับที่4เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่จูไดเป็นฮาโอนะผมจิมนะครับแล้วก็โอไบอันนะก็ได้เดินทางไปที่ปราสาทฮาโอนะครับแล้วก็เป็นจิมพอคโคไดนะผมที่ขอ duel กับฮาโอก่อนนะครับซึ่งฮาโอก็รับคำท้านะครับแล้วก็บอกลูกน้องแล้วถ้าเกิดใครแสนะผมโดนฮาโอเอาตายเลยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นการเปิดตัว deck Evil Hero ครั้งแรกของฮาโอนะครับเรียกได้ว่ามีพลังอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าจิมพอคโคไดก็สู้อย่างสุดความสามารถนะครับผมจนในที่สุดตาสุดท้ายนะครับบน field ของฮาโอนะครับมี monster แค่ตัวเดียวนะผมเฮลเกนเนอร์นะครับที่มีพลังโจมตีแค่ 1,600 นั่นเองแต่ว่า field ของจิมพอคโคไดนะครับมี monster พลัง 2,700 นะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับจิมก็คิดว่าตัวเองต้องชนะแล้วแน่ๆนะครับแต่ว่าฮาโอนะครับได้ใช้การ์ดซูเปอร์ฟิวชั่นนะครับที่เอา monster ของจิมเนี่ยผมไปฟิวชั่นกับ monster ของตัวเองนะครับแล้วก็ออกมาเป็นดาร์กไกอาร์นะครับซึ่งตอนนั้นจิมไม่มีการหมอบอะไรไม่มี monster ช่วยไม่มีอะไรสักอย่างแล้วนะฮะเรียกได้ว่าต้องรับ damage แบบเต็มๆเลยนั่นเองและสุดท้ายก็เป็นจิมนะผมที่โดนฮาโอปิดฉากไปนะครับแต่ก่อนที่ร่างกายของจิมจะสลายไปนะครับจิมก็ได้ให้ดวงตาโอริฮารุกอนแก่โอไบอันนะครับผมแล้วก็บอกโอไบอันนะว่าความมืดในใจจูไดนะครับลึกกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับและจากนั้นโอไบอันก็วิ่งหนีไปนะครับเพราะว่ากลัวฮาโอมากนั่นเอง และหลังจากที่โอไบรอันได้ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างนะผมในที่สุดนะก็รวบรวมความกล้านะครับแล้วก็มาขอต่อสู้กับฮาโอนะครับเพื่อคิดจะเอาจูไดกลับมาให้ได้นะครับซึ่งฮาโอก็ไม่มีปัญหานะผมก็ตอบตกลงเช่นเคยนะครับและจากนั้นทั้งคู่ก็ duel กันนะครับผมแต่ว่าในคราวนี้นะผมใน turn สุดท้ายนะครับจิมได้มาช่วยด้วยนะครับและทั้งคู่นะก็ทำให้ฮาโอจูไดนะผม life point เหลือศูนย์จนได้นะครับแต่ว่าตัวของโอไบรอันเอง life point ก็เหลือศูนย์เช่นกันนะครับและโอไบรอันนะก็ใช้ดวงตาโอริฮารุกอนที่ได้จากจิมนะผมช่วยจูไดไว้ได้นะครับแต่ว่าตัวเองก็ต้องสลายไปนั่นเองนะครับเพราะว่าตายทั้งคู่นั่นเองแต่ในฝั่งของจูไดคนที่ตายคือฮาโอนะครับและจิมก็เข้าไปเอาตัวจูไดออกมาจากความมืดในใจของตนเองจนได้สำเร็จนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากในตำนานนะผมที่โคตรดราม่ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วมาถึงฉากที่2นะผมฉากนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฉากที่เป็นบทสรุปนะครับของการต่อสู้อันยาวนานนะผมระหว่างยูกิจูไดนะครับแล้วก็ยูเบลนั่นเองซึ่งก็ไม่ต้องเล่าอะไรมากนะหลายคนก็น่าจะรู้เป็นอย่างดีนะครับก็คือยูเบลนะผมต้องการที่จะรวมมิติทั้ง 12 เข้าด้วยกันนะฮะแล้วก็ทำให้ตัวเองนะผมเป็นผู้ควบคุมมิตินั้นนะครับซึ่งยูเบลนะครับใจหนึ่งนะก็อยากทำลายล้างทุกอย่างนะผมส่วนอีกใจหนึ่งก็ยังคงคิดถึงจูไดนะครับแล้วก็อยากจะให้จูไดไปอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งในตอนสุดท้ายนะจูไดก็ได้ยอมรับในตัวยูเบลนะครับแล้วก็บอกว่าที่จะฟิวชั่นกันนะผมไม่ใช่มิติทั้ง 12 นะครับแต่เป็นวิญญาณระหว่างยูเบลแล้วก็วิญญาณของจูไดนั่นเองจากนั้นวิญญาณของทั้งคู่ก็ฟิวชั่นกันนะครับแล้วเหมือนยูเบลก็จะได้สติกลับคืนมานะครับผมซึ่งจูไดก็ได้บอกนะผมว่าหลังจากนี้นะให้ไปต่อสู้กับแสงแห่งการทำลายด้วยกันนะครับจากนั้นยูเบลก็ยอมรับนะครับแล้วก็กอดกันอย่างสบายใจเลยนั่นเองฉากนี้นะครับเรียกได้ว่าใครที่น้ำตาตื้นนะผมได้เสียน้ำตากันแน่นอนนะฮะเป็นฉากที่ค่อนข้างจะดราม่ากันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งฟูบุกินะครับก็คิดจะพลีชีพตัวเองนะครับผมแล้วก็ยอมตายพร้อมกับฟูจิวาระเพื่อจะจบเรื่องทั้งหมดนะฮะโดยคำพูดสุดท้ายฟูบุกิก็ได้พูดด้วยนะครับว่าสายสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาแล้วก็ฟูจิวาระนะผมก็เป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรมาแทนได้เหมือนกันนะครับและในตอนนั้นเรดไอก็สามารถโจมตีฟูจิวาระจนพ่ายแพ้ได้สำเร็จนะครับผมแต่ว่าฟูจิวาระนะครับใช้พลังโกงอะไรไม่รู้นะครับย้อนเวลานะครับผมแล้วก็พลิกล็อกนะฮะสามารถเอาชนะฟูบุกิได้เฉยเลยนะครับซึ่งจูไดและโยฮันที่ดูอยู่ก็งงกันเลยทีเดียวนะว่าเวลาสามารถย้อนกลับได้ไงเนี่ยแล้วก็เป็นฟูบุกินะผมที่พ่ายแพ้ไปคนเดียวนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นฉากที่โคตรดราม่าเลยนะครับเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะครับผมแต่ฟูบุกิก็ไม่สามารถช่วยฟูจิวาระไว้ได้นะฮะและหลังจากนั้นโยฮันแล้วก็จูไดก็มาสู้ต่อแทนนะครับผมและเราแถมให้อีกฉากหนึ่งนะผมเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับก็คือตอนสุดท้ายนะผมในการ duel ครั้งสุดท้ายกับดาร์กเนตนะครับที่จูไดนะผมต้องสู้กับดาร์กเนตนะฮะแล้วก็ทุกคนที่เป็นเพื่อนของจูไดนะผมถูกดาร์กเนตพาตัวไปยังอีกโลกหนึ่งนะครับโลกที่มีแต่ความสิ้นหวังนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า Darkness World นั่นเองซึ่งจูไดก็เกลี้ยกล่อมทุกคนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะผมยอมรับในตัวเองนะจนในที่สุดนะครับทุกคนก็สามารถกลับมาที่โลกตัวเองได้เพราะว่าทุกคนนะครับได้เปิดใจนะครับยอมรับตัวเองนะครับผมถึงจะพลาดวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคราวหน้าก็มีโอกาสแก้ตัวนะครับแต่ทุกคนก็เหมือนจะรู้หน้าที่ของตัวเองนะว่าหลังจากเรียนจบนะผมจะไปทำอะไรต่อนะฮะเรียกได้ว่าเป็นฉากที่โคตรดราม่ามากๆเลยนะครับฉากนี้เรายกให้เป็นอันดับศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นจูไดก็เรียกก็อดเนออสออกมานะผมจะได้สุดก็สามารถคว่ำดาร์กเนตได้นะครับก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิป 10 อันดับการ duel แบบเศร้าๆนะฮะอาจจะมีฉากไหนหรือว่าการ duel แมตช์ไหนนะที่ผมไม่ได้หยิบมานะก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe นะและใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับบอกเลยคอมเมนต์ไหนโดนใจเราจะหยิบคอนเทนต์นั้นนะมาทำลงช่องแน่นอนแล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับร้านขาย gaming gear ราคาถูกคุณภาพดีนะครับร้าน Fantech Thailand นะผมซื้อง่ายขายเร็วต้องที่นี่ Fantech Thailand นะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับและก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณชอบการดูแบบเศร้าๆแมตช์ไหนมากที่สุดนะครับอาจจะมีในคลิปนี้หรือไม่มีในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์บอกเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ